สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้พิกัดอำเภอกันทรลักษ์ครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศการกดเงินครับ โอ้ย บ่หลายปานใดเนาะ
นี่
แต่ว่าเบิ่งธนาคารออมสินครับผม เต็มอาญะครับผม บ่มีปัญหานี่ครับผม โอ้ย บรรยากาศในอำเภอกันทรลักษ์คึกคื้นครับผม กับกลุ่มเปราะบาง การได้เงินหมื่นดิจิตอลนะผม โอ้ย เฮ็ดให้ผู้เฒ่าได้ลืมตาอ้าปากยิ้มได้กันทุกคนครับผม มาเบิ่งบรรยากาศกันครับ ขอบคุณรัฐบาลครับที่มอบเงินหมื่นให้พ่อแม่พี่น้องเฮาครับผม คึกคื้นครับผม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบิ่งคนครับ แตกบึนๆ อยู่ครับ ปุ้ย นี่ครับผม เต็มเลยครับ มาถ่าคิวถอนเงินหมื่นครับ หน้าตาแต่ละคนนี่ยิ้มหวาน หน้าตาสดใสครับผมมื้อนี้ ยินดีด้วยครับผมกับคนที่ได้ 10,000 บาทครับ คนที่ยังไม่ได้ก็รอรอบต่อไปครับ
พี่ต้องไปอัพ หนูลงไม่ได้
โอเค ยินดีด้วยครับผม